ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
พี่สาวจริงๆแล้วท่านพ่อทุกข์ทรมานยิ่ง ทุกๆครั้งที่เขาพูดถึงท่านเขารู้สึกผิดอย่างยิ่งเมื่อเราถามเขาว่าเพราะเหตุใดเขามักปฏิเสธที่จะตอบเชื่อข้าเถอะติชิงมองไปยังติเฉินและอธิบายเรื่องราวเอาล่ะ หยุดพูดถึงเรื่องนี้กันเถอะข้าจะไปยังตระกูลตีในเร็วๆนี้ข้าเพียงอยากที่จะไปดูสถานที่ที่ข้าเคยเล่นเมื่อยังเยาว์และพบปะกับคนที่ข้าคุ้นเคยข้าไม่เคยคิดกลับไปอยู่ที่นั่น ตั้งแต่เขาทิ้งข้าไปข้าก็ได้ตัดความสัมพันธ์กับตระกูลตีเมื่อนั้นข้าไม่เข้าใจว่าทำไมเขาตั้งใจทิ้งข้าไปและนั่นคือสิ่งที่ข้าต้องการถามเขาตีเฉินตอบด้วยท่าทีผ่อนคลายณตอนนี้ชิงสุยเดินไปหาพวกเขา ติชิงมองไปยังชิงสุยด้วยสีหน้าที่จริงจังยิ่งนี่ทำให้ชิงสุยรู้สึกกังวลเล็กน้อยเพราะเขาไม่เข้าใจว่าทำไมหญิงผู้งดงามผู้นี้มองเขาทำไมติชิงได้อยู่กับติเฉินในมหาทวีปเมคามรกตเป็นช่วงเวลาหนึ่ง ดังนั้นนางเข้าใจว่าติเฉินคิดเช่นไร นางรู้สึกประหลาดใจจริงๆที่ติเฉินจะไปที่ตระกูลติพร้อมกับชิงสุยจริงๆติเฉินได้เคยพูดถึงสามีในอุดมคติ เมื่อกลับไปยังตระกูลติและจะไปไปถามพ่อของนางเองว่าเหตุใดจึงทำกับนางเช่นนี้ นางอยากที่จะให้พวกเขาตระหนักว่าการตัดสินใจที่ไร้สาระของพวกเขาในเวลานั้นเป็นอย่างไร การกระทำของพวกเขาคือเหตุผลที่นำไปสู่การทำลายล้างนิกายเทวทรราชสวรรค์ของชิงสุยด้วยมือของสามีนางเองในระหว่างที่ติชิงมายังมหาทวีปเมคามรกตครั้งแรก นางประหลาดใจอย่างยิ่งที่พบว่าพี่สาวของนางติเฉินนั้นชอบพอกับชิงสุยนางเข้าใจพี่สาวของนางมากกว่าคนอื่น มันแทบเป็นไปไม่ได้ที่คนที่โดดเด่นที่สุดอย่างนางจะตกหลุมรักชายคนหนึ่งที่อายุน้อยกว่าและอ่อนแอกว่านาง อย่างไรก็ตามนางไม่เคยคาดหวังชายคนนี้ที่พี่สาวของนางชอบพอที่จะเป็นคนที่นางเคยพบมาก่อน นอกจากนี้เขาเป็นคนที่นางรู้สึกประทับใจมากเช่นกัน เหตุผลเพราะเขาเป็นชายที่มีเหตุผลและฉลาดอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภายหลัง ความมุ่งมั่นความภาคเพียรของเขา ทุกๆอย่างของเขาได้สลักลงไปในหัวใจของนาง เขาเป็นชายที่ทำให้นางมีความรู้สึกมากยิ่ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เทือกเขาผลบุพชาติทำให้เขารู้สึกเศร้าอย่างยิ่ง ขณะที่นางคิดถึงเรื่องนี้นางเข้าใจว่าทำไมพี่สาวของนางถึงได้ตกหลุมรักเขา เพิ่มด้วยเวลาที่นางมายังมหาทวีปธรรมไตรพร้อมกับเขา เขากล่าวหาว่านางเป็นหญิงที่โง่งม แม้ว่าเป็นครั้งแรกที่นางโดนชายหนุ่มต่อว่า นางก็ไม่ได้เสียใจในเรื่องนี้ในทางตรงกันข้ามนางรู้สึกมีความสุขเล็กน้อยนางรู้ดีว่าเหตุผลจริงๆที่เขาตำหนินางไม่ใช่เพราะเขาห่วงใยแต่เป็นความรับผิดชอบที่เขามีให้กับพี่สาวของนาง แต่อย่างไรก็ตามนางก็ไม่อาจจะลืมเขาได้เลยเพราะยามที่เขาโอบกอดนางนางรู้สึกปลอดภัยอย่างยิ่งนางไม่ใช่หญิงสาวที่ตัณหาจัดแต่นางไม่เคยใกล้ชิดกับชายใดเลยในชีวิตของนาง นางไม่เคยชื่นชอบผู้คนจากตระกูลขุนนางต่างๆยิ่งไปกว่านั้นพวกเขามักจะมีภรรยามากกว่าหนึ่งคนพวกเขาไม่มีอะไรนอกจากกลุ่มมิตรสหายอันจอมปลอมนอกจากนี้ระดับการฝึกตนของพวกเขาย่อมไม่อาจเทียบนางได้ ดังนั้นนางจึงดูถูกพวกเขายิ่งหลังจากได้พบกับชิงสุยนางค่อยๆตระหนักว่าชายผู้นี้มีคุณธรรมอย่างยิ่งแม้ว่าจะไม่ค่อยทรงพลังมากนักอาจเป็นเพราะว่าพี่สาวของนางชื่นชอบเขามากจนทำให้นางสนใจเขามากขึ้นด้วย คุณลักษณะที่โดดเด่นของเขาคือความเพียรและบุคลิกภาพของเขา นอกจากนั้นก็เป็นความแข็งแกร่งที่ก้าวหน้าอย่างน่ากลัวของเขา เพียงพริบตาเขาก็แข็งแกร่งกว่านางและพี่สาวของนาง ในตอนนี้เขามีระดับการฝึกตนที่น่าเกรงขามอย่างยิ่ง เขาสามารถกำจัดนิกายเทวทรราชสวรรค์ได้ด้วยตัวคนเดียว และเขายังอายุน้อยยิ่ง ทันใดนั้นนางสังเกตเห็นว่ามีคนดึงนาง เมื่อนางรู้สึกตัวอีกทีนางตระหนักว่าทั้งติเฉินและชิงสุยกำลังมองมาทางนางด้วยความงุนงง นางก็กำลังจ้องมองไปที่ชิงสุย ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนางก็เริ่มหน้าแดงขึ้นมาแล้ว ชิงสุยกำลังหาข้ออ้างต่างๆที่ทำให้หญิงสาวมีโอกาสที่จะพูดคุยกัน เจ้าคิดอะไรอยู่ เจ้าดูจริงจังอย่างยิ่ง ติเฉินยิ้มอย่างอ่อนน้อมและถามติชิง พี่สาวท่านต้องการแต่งงานกับเขาจริงๆหรือ ติชิงถามติเฉินอย่างจริงจังทันใดนั้นนางสังเกตได้ว่าพี่สาวของนางตัดสินผู้คนได้อย่างดียิ่ง ในโลกที่กว้างใหญ่เช่นนี้นางสามารถหาชายหนุ่มเช่นชิงสุยได้พบนางจะทราบได้เช่นใดว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันมีเหตุผลเบื้องหลังคือความฝันท่ามกลางทุ่งดอกไม้ มันเป็นฉากที่นางปรากฏตัวพร้อมกับชิงสุยและมีการกระทำลามกต่างๆที่เขากระทำกับตี้เฉิน ข้าสนับสนุนพี่สาวเขาสามารถบรรลุเกณฑ์การเลือกของท่านได้ ตี้ชิงหัวเราะ เมื่อพวกเขาจะทานอาหารติชิงเสนอให้ไปทานอาหารที่บริเวณห้องโถง ในที่สุดทั้งสามนั่งลงที่ข้างหน้าต่างในห้องของร้านอาหาร ท้องฟ้าเริ่มมืดลงแล้วอย่างไรก็ตามหินแสงสว่างขึ้นและทำให้ห้องโถงสว่างไสวขึ้น ชิงสุยมองออกไปนอกหน้าต่างของชั้นเก้าเพื่อมองดูผู้คนมากมาย ห้องโถงนี้เงียบงันนักความแตกต่างระหว่างที่นี่กับบนถนนทำให้ชิงสุยรู้สึกสงบยิ่งนักนายน้อย ดูนั่นที่แห่งนี้สงบยิ่งนักเสียงคนร่าเริงก็ดังขั้นมาจากบริเวณบันไดไม่นานหลังจากนั้นชิงสุยเห็นชายหกคนเดินขึ้นมาชายที่เป็นผู้นำมีผิวสีดำและดูแข็งแกร่งชิงสุยไม่อาจบอกได้ว่าเขาอายุเท่าไร เขาดูแข็งแกร่งยิ่งชายคนนั้นสวมชุดยาวสีเขียวเข้มมีชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆเขาชายผู้นี้อ้วนและเตี้ยเขาเตี้ยกว่าชายที่ดูแข็งแกร่งนั้นประมาณหนึ่งศีรษะแต่ไขมันของเขามากพอที่จะเทียบกับชายทั้งสองคน กล่าวอีกในหนึ่งคือเขาดูเหมือนลูกชิ้นอย่างยิ่ง หลังชายอ้วนผู้นั้นเป็นชายชราและชายวัยกลางคนที่ดูมีมารยาทยิ่ง ที่เหลือเป็นหญิงสาวอีกสองคนพวกนางมีหน้าอกใหญ่และสะโพกผายและนุ่งน้อยห่มน้อย เสื้อผ้าของพวกนางนั้นสั้นอย่างยิ่งและมีเข็มขัดหนังสัตว์อยู่ใต้ท้องของพวกนาง ขาของพวกนางเรียวขาวและดึงดูดใจทำให้พวกนางดูย้ายวนอย่างยิ่ง นั่นคือนายหญิงติที่สองงั้นหรือเมื่อได้เห็นติเฉินชายผิวดำและแข็งแกร่งเดินมาทางพวกเขา ติชิงหันไปมองชายหนุ่ม สือมาเห่าอยู่เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ท่านหญิงชิงแนะนำข้าให้สหายหน่อยได้หรือไม่ ใจคนนั้นนั่งลงบนเก้าอี้ที่ว่างและเริ่มทำตัวคุ้นเคยกับพวกเขา ตีชิงขมวดคิ้ว นี่คือนายน้อยที่สามแห่งตระกูลสือมาแม้ว่าตระกูลสือมาไม่ได้จัดว่าเป็นหนึ่งในดาราทั้งเจ็ด ความแข็งแกร่งของพวกเขาย่อมไม่ได้ด้อยกว่า ในตอนนี้พวกเขาได้มาแทนที่นิกายเทวทรราชสวรรค์ ชิงสุยรู้ดีว่าติชิงพยายามที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับชายคนนี้ ชายผู้นั้นหันมามองชิงสุย เขายังคงมองไปยังตี้เฉินหลายครั้ง ในช่วงเวลานั้นเขาไม่ได้พยายามที่จะปิดบังท่าทีของเขาที่ตกตะลึงด้วยความงดงามของตี้เฉิน หลังจากนั้นเขาก็หันไปมองหญิงสาวที่ยะยวนสองคนข้างๆเขาก่อนจะพบว่าพวกนางไม่อาจเทียบได้เลย นี่คือชิงสุยและนี่คือภรรยาของเขา ตี้ชิงตอบอย่างเฉยเมย ชิงสุย นี่คือผู้ที่ทำลายนิกายเทวทรราชสวรรค์ด้วยตัวคนเดียวงั้นหรือ ณ ตอนนี้ชายคนนั้นมองไปยังชิงสุยด้วยท่าทีที่คึกคะนองยิ่งชิงสุยรับรู้ได้ว่ากลิ่นอายของเขากำลังเพิ่มขึ้น ชิงสุยไม่เคยคาดหวังว่าตัวเองจะได้รับความนิยม มีคำกล่าวก่อนหน้านี้ว่ารุ่นเยาว์ของของนิกายต่างๆภายในอาณาจักรเจ็ดดาราที่ต้องการท้าประลองกับเขายิ่งนักเปิดข้าคิดว่ามันจะดีกว่าหากเจ้าใจเย็นลงก่อน เจ้ามิใช่ศัตรูของข้าข้าไม่ได้มีเวลามาเล่นกับเจ้า ชิงสุยพูดด้วยรอยยิ้ม เจ้าเป็นคนโง่ที่หยิ่งยโสยิ่ง เจ้าจะทราบได้เช่นไรหากเจ้ายังไม่ได้ลอง นอกจากนี้มันจะเป็นเพียงข่าวลือว่าเจ้าได้ทำลายนิกายเทวทรราชสวรรค์ด้วยตัวเอง ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเช่นไร เขาไม่ได้รู้สึกโกรธเขาเพียงมองไปยังชิงสุยอย่างเฉยชา ชิงสุยยิ้มและส่ายหัว เขาไม่ได้กล่าวอะไรเขาละสายตาออกจากชายผู้นั้น อะไรกัน หรือที่ข้าพูดมันคือเรื่องจริง สือมาห่าวหยูมองไปยังชิงสุยและยั่วยุเขา ชื่อเสียงสำคัญเพียงนั้นเชียวหรือ ชื่อเสียงหรือความตายเจ้าจะเลือกสิ่งใด ชิงสุยขมวดคิ้วและมองไปยังสือมาห่าวหยู เจ้าคิดว่าเจ้าทำได้งั้นหรือ สือมาห่าวหยูไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรขณะที่เขาพูด สือมาห่าวหยู ชิงสุยเป็นสหายของข้า และอีกอย่างเจ้าควรออกไปได้แล้วพวกเรายังมีเรื่องที่ต้องคุยกันอีก ตี้ชิงไม่เคยคิดว่าสือมาห่าวหยูจะสนใจเรื่องนี้อย่างยิ่ง ชิงสุยมองไปยังสือมาห่าวหยูด้วยรอยยิ้ม หลังจากนั้นเขายื่นมือออกไปและสะบัดไปทางสือมาห่าวหยูและชี้ไปทางหน้าต่างขนาดใหญ่สือมาห่าวหยูทำตามที่ชิงสุยทำและตามเขาไปอย่างใกล้ชิด หลังจากนั้นทั้งสองก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ใจชราและวัยกลางคนที่ดูสุภาพตามมาจากข้างหลัง ทั้งติเฉินและติชิงมองอยู่ไกลจากบนหลังของวิหกเพลิงนภา ชิงสุยพุ่งไปยังสือมาห่าวหยูอย่างรวดเร็วและง้างฝ่ามือขวาของเขา พยัคฆ์พิฆาต การเคลื่อนไหวที่แขนของชิงสุยอาจดูเชื่องช้ายิ่งแต่ผู้ที่มองเห็นจะบอกได้ว่าการโจมตีของเขานั้นร้ายกาจและทรงพลังยิ่ง มันเป็นสิ่งที่ใช้ออกมาได้ด้วยพลังอันมากมายเท่านั้น มันเป็นเพียงทักษะที่ธรรมดายิ่ง แต่มันก็สามารถที่จะทำให้ผู้คนรู้สึกราวกับว่าพวกเขากำลังยืนอยู่ต่อหน้าสัตว์อสูรที่ดุร้ายสือมาห่าวอยู่ไม่ยอมลดความเร็วลงเขาต่อยไปยังชิงสุยอย่างรวดเร็ว เสียงปะทะกันดังขึ้น มันมีเสียงเหมือนก้อนหินขนาดใหญ่สองก้อนปะทะกัน นี่เพียงเพราะความแข็งแกร่งทางร่างกายของชิงสุย เขายังเสริมด้วยทักษะสงบนิ่งดังภูผา ดังนั้นมันจึงมีความแข็งแกร่งประมาณ สี่ร้อย อาณาจักร ชิงสุยอาศัยเพียงความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขาและรูปแบบพยัคฆ์เพื่อเอาชนะศัตรูของเขา ทั้งสองรีบพุ่งกลับเข้ามาทันทีหลังจากปะทะกัน ชิงสุยไม่ได้รู้สึกแปลกใจ พร้อมกันนั้นเขาได้เข้าใจถึงความแตกต่างระหว่างความแข็งแกร่งของศัตรู เขาอยู่ในขั้นที่สี่ระดับพลังปราณนักบุญพิโรธไม่แปลกใจที่เขาจะอวดดีเช่นนี้ เขาย่อมทำเช่นนั้นได้ในหมู่รุ่นเยาว์ผู้ที่อยู่ในขั้นที่สี่ ระดับพลังปราณนักบุญพิโรธย่อมจัดเป็นผู้ที่โดดเด่นและมีพรสวรรค์อย่างยิ่ง สำหรับเหตุการณ์ที่ชิงสุยทำลายนิกายเทวทรราชสวรรค์ทั้งหมดมันเป็นเพียงข่าวลือ ผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งที่สุดในนิกายเทวทรราชสวรรค์มีข่าวลือว่าอยู่เพียงขั้นที่สี่ระดับพลังปราณนักบุญพิโรธเท่านั้น จากเหตุการณ์นี้ชิงสุยสงสัยว่าดาราทั้งเจ็ดอาจไม่ใช่นิกายที่แข็งแกร่งที่สุดอาณาจักรเจ็ดดารา เพียงเพราะพวกเขามีชื่อเสียงไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งที่สุด ดังนั้นสือมา ห่าวอยู่ไม่ได้เห็นว่าชิงสุยเป็นศัตรูที่น่ากลัว เมื่อได้ยินว่าชิงสุยมาจากมหาทวีปเมคามรกตขาวย่อมต้องการเอาชนะชิงสุย หากสถานการณ์นี้แย่กว่าที่เขาคิดอย่างน้อยเขาจะยังคงอาจป้องกันตัวเองได้ ดังนั้นเขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ เพราะไม่ว่าในกรณีใดๆมันย่อมเป็นผลดีแก่เขา นี่คือสิ่งที่เจ้าทำได้งั้นหรือ งั้นก็มาลองดูหน่อย สือมาเห่าอยู่กูร้องเสียงดังขณะมองไปยังชิงสุย ตอนนี้เขารู้สึกมั่นใจมากขึ้นว่าเขาสามารถเอาชนะชิงสุยได้ หลังจากกล่าวจบเขาพุ่งไปยังชิงสุยและพยายามปล่อยหมัดออกไป หมัดนี้ทรงพลังและแข็งแกร่งกำปั้นของเขามีสีแดงราวกับเหล็กร้อนๆมันปลดปล่อยความร้อนและกลิ่นอายอันทรงพลัง พลังธรรมชาติ ชิงสุยใช้เพลงหมัดหัดเมคา มีเสียงปะทะกันขึ้นมาอีกครั้งเหมือนกับก่อนหน้านี้ทั้งสองแยกจากกันอีกครั้งสือมาเห่าอยู่กูร้องเสียงดังหลังจากนั้นกลิ่นไอที่ทรงพลังเริ่มปล่อยออกมาจากร่างกายของเขา เขาไขว้หมัดของเขาไว้ด้วยกันจากนั้นพุ่งไปยังชิงสุย คราวนี้เขามีกลิ่นอายที่ทรงพลังยิ่ง นี่คือกำลังทั้งหมดของเขา ปราณกระทิงคลั่งฝ่ามือสังหารเทวอัศนีปราณจักรพรรดิเขาใช้ฝ่ามือพุทธองค์ทองคำเก้าสถาน ความแข็งแกร่งทั้งหมดของสือมาห่าวอยู่ลดลงทันทีหกร้อยอาณาจักรในทางกลับกันชิงสุยมีพลังธรรมชาติขั้นที่สี่ และสงบนิ่งด่างภูผาขั้นที่สามแม้ปราศจากโล่ทองอินทนิลศักดิ์สิทธิ์กระบี่ดารายุคคาดหรือเครื่องรางแห่งสวรรค์เขายังคงมีความแข็งแกร่งหกร้อยห้าสิบอาณาจักรมากกว่าความแข็งแกร่งที่ลดลงของสือมาห่าวอยู่เล็กน้อย ฝ่ามือพุทธองค์ทองคำเก้าสถานตอนนี้อยู่ในสถานที่ห้าสำหรับผู้ที่มีความแข็งแกร่งเท่าเทียมกันกับชิงสุย เขายังคงไม่ได้ใช้คลื่นพลังที่แข็งแกร่งเมื่อปราศจากความแข็งแกร่งทางร่างกาย มันย่อมอ่อนล้าอย่างยิ่งที่ต้องต่อกรกับสถานที่สองไม่ต้องพูดถึงสถานที่ห้าเลย ต่อหน้ากระบี่คลื่นห้าสถานของชิงสุยแม้แต่อาวุธระดับที่หกของอาจารย์ที่สามตงกั้วย่อมแพ้พ่ายย่อมบอกได้ว่าคลื่นพลังนั้นทรงพลังเพียงใดสือมาห่าวอยู่กระอักเลือดและกระเด็นไปข้างหลังทันที ไม่ต้องพูดถึงว่าชิงสุยใช้เพียงมือเปล่าสือมาห่าวอยู่ยังคงมีร่างกายที่แข็งแกร่งมากมิฉะนั้นก็ไม่ต้องถามว่าเขารอดชีวิตได้เช่นไรนอกจากนี้ชิงสุยจัดการเขาอย่างง่ายดาย ชายวัยกลางจากด้านหลังพุ่งไปมายังด้านหน้าของเขาราวกับปีศาจและคว้าไปยังสือมาห่าวอยู่เขารีบป้อนยาเข้าไปในปากของสือมาห่าวอยู่ขอบคุณที่ท่านเมตตาเราย่อมได้พบกับอีกครั้งชายผู้นั้นพูดพร้อมประสานมือคำนับ หลังจากนั้นเขาจากไปพร้อมผู้คนของเขาเหตุใดเจ้าจึงไม่สังหารเขาพี่เฉินถามชิงสุยเมื่อนางมาหาเขาพร้อมวิหกเพลิงนภามันยังไม่ถึงเวลานอกจากนี้ข้าไม่จำเป็นต้องสังหารตอนนี้ชิงสุยตกใจ หลังจากเขาหันไปมองติชิงและยิ้มชิงสุยเจ้าอย่าประมาทตระกูลสือมาพวกเขาอาจจะไม่ได้เป็นหนึ่งในดาราทั้งเจ็ดแต่ดาราทั้งเจ็ดไม่ใช่กลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดภายในอาณาจักรเจ็ดดารา ด้วยข่าวลือที่ว่าตระกูลสือมามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนิกายโอสถสังหารตระกูลสือมายังเชี่ยวชาญในการใช้ยาพิษพวกเขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของนิกายโอสถสังหาร
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ